ของฉัน
ครับ
คือ คือ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ
ปีแรก ปีแรกนะคือเราให้เขาเลี้ยงน่ะ
สวัสดีครับ
คือเราไปหนึ่งตัวเนาะ
ไปไหนมาครับ
แล้วก็เขาก็เอาลูกมันปีที่สอง
ไปไหนมาครับ
ปีที่สองเราก็เอาลูกมัน
ไปไหนมา
มันดู
ฮะ ไปไหนมา
เขาไม่ได้ลงทุน
ฮะ ไปไหนมาครับ อ่าเหนื่อยอีก ชาวแก๊งไปไหน ชาวแก๊งไปไหนครับ ชาวแก๊งคุณไปไหนครับ ชาวแก๊งไปไหน เนี่ยฮะ นิกกี้นะครับ
ไม่ได้ไป
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกับนิกกี้นะครับ
ถ้าถ้าได้ ยูทูบ นี่ คือมันออกไล่ไล่ไล่กันใช่ไหม
นี่ เอแปลกช่วงนี้เขาได้รับอิสรภาพนะฮะ
ตัว
ได้รับการปล่อยตัวให้อยู่ข้างนอกนะฮะแต่ก่อนจะโดนขังอยู่ข้างในบ้านนะครับ
ถ่าย
แล้วก็โดนมัดนะครับวันนี้ไม่ได้โดนมัดนะฮะ
เอออยากถ่ายถ่ายไว้ดู ลูกมันนะโอ้
เป็นอิสระนะครับ อยู่
มีพันบามัน
ที่บริเวณหน้าบ้านของลุงจิมนะฮะ
คือสามเดือนเขาให้
พอเมื่อกี้เขาก็ไปเที่ยวมาแล้วก็เดินกลับมานะครับก็
ขายลูกแปดตัว
อ่า เราก็ทักทายเขานะฮะ
แล้วก็ไอ้พ่อมันก็ติ๊กแดง
จะสังเกตว่าข้างในพื้นของบ้านลุงจิมนะฮะ เขาจะขุดหลุมนะฮะ เพื่อนอนนะครับนั่นนะ มันจะเย็นๆนะครับ ก็ตั้งแต่ที่ลุงจิมทำบ้านเสร็จนะฮะ เขาก็จะนอนข้างล่างนะครับ จะมีเป๋ด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เข้าไปนอนด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังขุดดินอยู่นะข้างล่างนะฮะ
โอ้เห็น
ดูดูดูไปนอนอยู่นู่นนะฮะ ช่วงนี้ชาวแก๊งเข้าไปไหนไม่รู้นะครับ นี่นะฮะ หน้าบ้านลุงจิมมี่นะฮะ อัปเดตให้ทุกท่านดูแล้วก็มีอาหาร อาหารเม็ดนะฮะ เพชรดีกรีนะฮะ สองถุงเลยนะครับ ให้กับเขานะฮะ นู่น ก็ข้างในข้างล่างมันมีโขดหินเยอะนะฮะ เขาก็จะนอนตรงที่มันเป็นดินนะฮะ นู่นนะฮะ เห็นตาตาคอกมอกคอกมอกนะ <laughs> เอฟ ซี เห็นนะ เขาจะมุดนอนตรงข้างล่าง นะฮะ มุดนอนข้างล่างนะฮะ นี่เดี๋ยวมาส่องนิดนึง อ่านู่นนะฮะ คุณชายนอนอยู่นู่นนะฮะ มีความสุขในการนอนนะฮะ เมื่อกี้ก็หลังจากที่ไปวิ่งมานะครับ ช่วงนี้ดีหน่อย แต่ก่อนเขาจะไม่ออกมาตอนตอนตอนกลางวันนะฮะ ตอนกลางวันปกติจะไม่เห็นนิกกี้ออกมาเลย จะจะออกมานู่นนะครับ ช่วงบ่ายช่วงค่ำนะฮะ
เข้าสาขาสาขาในโน่นเข้านี่
นี่
นี่
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง adisornfamily ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ
ได้สิบกระสอบ
อ่า
แต่ต้องไปก่อนเขานะ
เป็นแอนิมอลน่ารักนะครับ <laughs> อ่าบรรยากาศนะครับ ที่หน้าบ้านลุงจิมนะฮะ อยู่กับอดิศรนะฮะ
ป่าช้าบ้าน
นี่ ร้อนตอนนี้ร้อนอบอ้าวมากเลยนะครับ
ของตู ไปก็เคยเห็นเนี่ย
อ๋อรถ อ่าเมฆก็จอดตรงนี้เลยนะแต่ก่อน จอดเฉียงหน้าบ้านนะ นี่เอามาจอดมุมนี้แล้วนะครับ ก็บรรยากาศนะที่ กกอกนะครับ นี่บ้านลุง บ้านของลุงพลนะฮะ ก็รถตู้ของลุงนะจอดตากแดดนะช่วงนี้ นะครับลงรถก็จอดได้คันเดียวนะครับ ก็จะเป็นส่วนของกระบะนะครับที่จอดอยู่นะครับรถตู้ก็ ในอนาคตอาจจะต้องได้ต่อลงรถนะครับเพราะว่าแดด แล้วก็ฝนนะครับ ลงรถก็รับได้คันเดียวต้องต่อเติมนะฮะ ตอนนี้ยูทูบเบอร์เราหายไปไหนกันหมดแล้วนะ <laughs> หายเกลี้ยงเลยนะ หายเกลี้ยงกันเลยนะครับ นี่ช็อปมาดีพีทนะฮะสร้างใหม่ ทำ อ่า ตัว เป็นแผ่นอันนี้ใหม่นะครับเอาไว้เปิดแอร์นะครับ อ่า ก็สามารถสั่งสินค้านะครับชามาดีพีทนะครับผ่านช่อง adisornfamily ได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ศูนย์ หก สาม สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สาม สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แล้วก็ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ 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 เจ็ด นะครับชามาดีพีทนะครับหรือใคร add ไลน์ ไอ ดี ก็ add มาดีพีททีนะครับ add เป็นเพื่อนไว้นะครับแล้วก็สั่งสินค้านะครับในนามช่อง adisornfamily นะครับ ก็ทำให้พวกเรานะครับก็มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็สนับสนุนพวกเราได้นะฮะ อ่ะสวัสดีครับ โอ้โห แต่งตัวหล่อเลยนะฮะ
เงินค่อยเหลืออยู่เจ็ดแสน
อ่าพี่บ่าวต้นสตูดิโอนะฮะ
สาธุใครบอก โอ้ยเจ็ดสิบเอ็ดบาท
บ่าว พี่ พี่บ่าวต้น
เออ
จอดจอดดีๆหน่อยเดี๋ยวโดนสุยท้าย
เจ็ดสิบเอ็ดบาทได้เงินเจ็ดแสนเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ยมันเอียงแท้เอาดีๆหน่อย
ถ้าลงผ้าทีไรก็หัวเย็นทุก
<laughs> เออ
พ่อ แล้วก็หัวอุ่นละ
นี่เอ้าพี่ชิดออกมาไปตอนไหนนะครับแสดงว่าเจ้าหนิงไปขยับรถให้นานแล้วนะฮะ
เขาบ่ได้ไปจอด
อืม
รถเดี๋ยวไปจอดของที่บ้าน
มันไปจอดขวางทางทางออกไม่ใช่เหรอ <laughs> นะครับ นี่นะฮะบรรยากาศนะครับที่กกอกนะครับ ได้ยินเสียงแว่วๆออกมาจากข้างในบ้านนะก็ ลุงกับป้ายังไลฟ์สดข้างในบ้านนะครับ ทักทาย เอฟ ซีนะฮะ
ตอนนั้นน่ะรัชนีเงินค่อยหมดครอบครัว
มีเสียงเพลงมาด้วยครับจากช็อปมาดิจากช็อปอ่ากาแฟกกอกนะครับไม่รู้มีกิจกรรมหรือเปล่านะฮะ
ถ้าใกล้หวยออก ค่อยจะไปยืมเงินคนซื้อเลยเพราะว่าค่อยต้อง
อ๋อไม่ใช่ช็อปมาดิพีทนะฮะเสียงมาจากชามาดิพีท
เป็นอย่างนี้ตลอดนะถ้าลงสุดๆแล้วก็จะได้ก้อนใหญ่
นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะว่านิกกี้จะออกมาตอนไหนนะฮะ
ใช้นี่ค่ะ ลุงพลมาเขียนเนาะ เขียนอะไรนะ
ตอนนี้นะครับ
เขียนอะไรเนาะ
แดดร้อนๆอากาศร้อนๆอบอ้าวอบอ้าวจังหน่อยเด้อครับเด้อนะครับวันนี้นะครับ
ก็สิบห้าไง เสร็จสาม โอ้
เดี๋ยวมีอะไรอดิศรอัปเดตให้ชมกันนะฮะถ้านิกกี้เขาออกมาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้ตาถาก็มาแล้วนะครับ ใครสนใจกาแฟกกอกก็อย่าลืมสั่งนะครับผ่านช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับกาแฟกกอกนะครับ add ไลน์เบอร์โทรศัพท์ของอดิศรนะครับแล้วก็สั่งกาแฟกกอกได้นะครับ กาแฟกกอกกล่องละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับสองร้อยห้าสิบบาทมีสิบซองครับผม หอมกรุ่นอร่อยทุกเช้าของท่านนะฮะ ใครอยากลองชิมดูต้องสั่งนะครับ ถ้าไม่ลองก็จะไม่รู้นะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะฮะมาสั่งได้นะสั่งได้ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ห้าแสน